สวัสดีค่ะ มาอีกสถานที่แห่งหนึ่งของหมู่บ้านเพิ่นสวยๆงามๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หมู่บ้านเพิ่นอยู่ริมทะเลจ้ะ เฮ็ดบ้าน เขาเจ้าปลูกบ้านใส่ก้อนหินไหมคะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นไปเทิงกันเทิงกันเทิงกันขึ้นไปแหมจ้า เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป สวยงามบ่พี่น้องว่า สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง อยากได้อยู่ดอกแต่บ่มีบุญวาสนาคือสิได้อยู่นำเขาเจ้าดอกเบิ่งแหน่ งามอุบาทว์แล้วก็แพงแพงเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ริมทะเล มื้อนี้พ่อใหญ่พายายจ๋ามาเที่ยวหม่องทะเลริมทะเลอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มีหลายหม่องมีหลายหม่องสถานที่จ้าแม่นสิว่าคือไปเที่ยวเอาแต่อยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้ทะเลอยู่จ้าแต่ก็อยู่คนละหม่อง ยายจ๋าก็สิถ่ายมาให้เบิ่งบรรยากาศแต่ละหม่องแต่ละหมู่บ้านเนาะจ้าเนาะ ที่ยายจ๋าเอาลงยายจ๋าบ่ได้เอาไอ้ภาพแต่ละหมู่บ้านบ่ได้เอาท่าเรือหม่องเก่าเด้จ้าลง คือยายจ๋าสิไปเอาแต่ละหม่องเอาหม่องละภาพเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งมาเที่ยวมาชมนำกัน สิพยายามเฮ็ดภาพนิ่งๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะเหตุการณ์บ้านเมืองเพิ่นคันหน้าร้อนจั่งซี้เขาเจ้าก็พากันบ่ไปไสดอกจ้าเขาเจ้าพากันมาลงน้ำลงเรือเขาเจ้ามาบ่มีหยังเฮ็ดเขาเจ้าเอา การงานเขาเจ้าพักร้อนออกเขาเจ้าหยุดพักร้อนเขาเจ้าก็มาจั่งซี้ล่ะจ้าหน้าหนาวเขาเจ้าก็พากันเริ่มกันเฮ็ดงาน มันก็บ่แปลกดอกถึงมีฝรั่งไปเที่ยวบ้านเราเมืองไทยเรา ถ้ามันบ่เป็นอันโลกวิบวับจั่งซี้ก็คือเขาเจ้าก็ต้องไปเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็ไป นี่ต้นดอกไม้นี่อยู่หน้าโรงแรมนี่งามงามเด้อจ้านี่ดอกขาวขาวหอมหอมไปยืนอยู่ใกล้ๆกลิ่นฉุนพู้นเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยเป็นคือดอกบ้านเราเอิ้นคือดอกเมียดบ้านเราแหมจ้ะ ผู้ใดดอกเมียดสิรู้จักบ่คันอยู่อั่นผู้ใดบ่ไปไร่ไปนา นี่ล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดอกเมียดอันยายจ๋าไปนามันมีต้นสองต้นอยู่ข้างทาง กายไปมันหอมหอมเป็นดอกเป็น หอมคักอีหลีจ้าพี่น้อง นี่ก็ตึกโรงแรมเด้อจ้านี่ค่ะพี่น้องอยู่ข้างบนนี่ที่เป็นธงชาตินี่คือโรงแรมเขาเจ้าให้พวกนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาลงเรือมาพัก นี่ล่ะจ้าเพราะว่า เขาเจ้าเป็นท่าเรือพวกเรือ ประเทศเยอรมันประเทศเดนมาร์กเขาเจ้าซุมเขาเจ้ามีเรือเขาเจ้า มีนี่จั่งซี้เขาเจ้ามาพักพู้นน่ะ เบิ่งแหน่มีแต่เรือคันงามๆ เขาเจ้าก็มาพัก เขาเจ้ามาพักมาจอด พักนอนโรงแรม เขาเจ้าก็มาจอดกินข้าว เขาเจ้าก็มาพักอยู่ 2 คืน 3 คืน แต่ละหม่องแต่ละบ่อนจั่งซี้จ้า พู้นน่ะ เบิ่งแหน่เรือสองลำนั่นงามคัก แม่นเรือประเทศใดพู้นน่ะ เขาเจ้าก็มีเครื่องหมายอยู่เรือเขาเจ้าสองลำสองอัน เขาเจ้าก็มีเครื่องหมายคือกัน นั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ยายจ๋ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้า บรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นเนาะ นี่ล่ะ เบิ่งน้ำเกาะ น้ำเกาะทะเล แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งยายจ๋าบ่เห็นมันบ่มีคลื่นหลายคืออยู่บ้านเฮาจ้า ยายจ๋า อยู่บ้านเฮายายจ๋าเคยไปเที่ยวอยู่บางแสนนำพวกน้องเพิ่น เหลียวสุดแสงหูแสงตา มันบ่มีเกาะอยู่กำบังแบบนี้เนาะจ้าเนาะ มันมีแต่คลื่นน้ำมา แล้วยายจ๋าก็คิดพ้อตั้งแต่คลื่นน้ำ แล้วยายจ๋าก็ย้าน ยายจ๋าก็บ่สู้แล้วเนาะ แต่ว่ามานี่ยายจ๋าก็ เพราะว่าคือมันน้ำมันนิ่งจ้า เพราะว่าคันมันมีเกาะบังอยู่ตรงกลาง น้ำมันก็นิ่ง ยายจ๋าก็เลยบ่ได้ย้านแฮงปานใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ มาเที่ยวมาชมนำกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ ก็หมุนไปหมุนมา ก็หมุนอ้อม ยืนอยู่กับที่หมุนอ้อมตัวเจ้าของเลยจ้านี่พี่น้อง นี่ พ่อใหญ่เพิ่นก็ว่า ข้อยสิย่างไปเล่นของข้อย เจ้าถ่ายโลดเด้อ ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า นี่ล่ะ นี่ เขาเจ้าเรือ เขาเจ้าก็มาเตรียมเอาของเอาหยังมาลงเรือ เขาเจ้าก็ออกไปเที่ยว เขาเจ้าก็ไปนอนกันอยู่เกาะอยู่นี่พู้นล่ะจ้าพี่น้อง นี่เขาเจ้าก็เอารถมาจอดไว้ เอารถมาจอดไว้ เขาเจ้าก็ไปลงเรือต่อบัดนี้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายจ๋าก็มาให้เบิ่งให้ชมกันส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ กลับมาก็มาจุดอยู่จุดตรงนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ นำมาเที่ยวท่าเรือนำสวีเดนนำยายจ๋าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อจ้า พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาให้พี่ให้น้องเที่ยวชมเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ